อืมเมืองหนำนัวๆเลยพี่น้อง อ๋อ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมีสิพามากินตำกุ้งสุกจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง ผักกับผักแกมหลายแห้งจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องมา มาแซ่บมานัวไปนำกันพี่น้องมื้อนี้ อ่า ตำมาแบบกุ้งเน้นๆเลยพี่น้อง มาจ้ะมา ซิมเบิ่งก่อน ปาดนัวแห้ง อืม น้ำปลาแดกนัวๆพี่น้อง อืม แซ่บนัวคัก อืมเมืองน้ำนัวๆเลยพี่น้อง อ๋อ อืม อืม มึงความพี่น้องมีหนอนบ่ ใบมันแก่หลายมันก็ขิวพี่น้อง อืม อืม ฤดูกาลนี้ผักถือเด้อพี่น้อง งามพร้อม กวางตุ้งฮ่องเต้ โอ้ ใบมันแก่แล้วพี่น้องจ๋า อืม ขิว กินตรงนั้นอ่อนมัน อืม อืมนัวคัก โอ้พี่น้อง กุ้งตัวกำลังพอดีกิน ราดน้ำตำนัวๆใส่เลยพี่น้องจ๋า อืม อืม กุ้งแซ่บๆตำกุ้งสด อืม อืม ดอกไม้กินได้ อืม อืม โอ้ นัวแรง อืม แซ่บๆ อืมทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งนัว ครบรสเลยพี่น้อง อืม แซ่บคัก สองตัวจุกๆโลดอืม มา อือ ตัวเดียว ตัวใหญ่พอแล้ว บ่อยากคู่กัน อืม เลิศแรง อืม อืม ผักสลัดซื้อเข้ามาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า